สนับสนุนโดย เพลมอ อยากสนุกเท่าไหน เพลมอเท่านั้น
ตอนนี้ไม่ทราบว่าข้างนอกติดต่อได้เป็นที่เรียบร้อยหรือยังเราไปคุยกับมดอีกสักหนึ่งครั้งดีกว่า สวัสดีครับมด
ครับผม
โอเคสัญญาณดีชัดเจนนะพี่รบกวนมดเสียงดังขึ้นนิดนึงนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคตอนนี้มดใส่ small talk เปิด speaker อยู่หรือเปล่า
เปล่าครับพี่
โอเคงั้นรบกวนเสียงดังขึ้นนิดนึงแล้วก็ตอนนี้มีเรื่องของสัญญาณที่มันตีกลับไหม
ไม่มีละครับ
ไม่มีนะโอเคแล้ว
ครับ
งั้นมาถึงเรื่องนี้กันนะเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับมดเอง เกิดขึ้นที่บังกะโลในจังหวัดนครนายกผ่านมาแล้ว7 ปีนะ
ครับ ครับ ไม่ใช่7 ปีพี่เดือนที่แล้ววันหยุด4 5 6เนี่ยครับ
ผ่านมาประมาณสัก เกือบ1เดือน
หนึ่ง
หรือ1เดือนพอดีประมาณเกือบ1เดือนนะไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ไขข้อมูลให้นะ
ใช่ครับ ครับผม
โอเคคืนวันหยุดเรื่องราวเป็นยังไงมด
ก็คือ วันหยุดผมเนี่ย มันจะหยุด4 5 6นะครับ
อ๋อ
แล้วทีนี้ผมจะกลับบ้าน พี่สาวที่นครนายกแต่แม่กับพ่อผมมาอยู่ที่นั่น
ครับ
ทีนี้ ผมเดินทางออกจาก ลาดกระบังเนี่ยประมาณตี 5
อืม
ครับผมก็วิ่งวิ่งเส้นหนองจอกอะพี่ ยาวขึ้นไปถึงมันจะเป็นรูคลอง14พอดี
ครับ
ครับผม แต่ ระหว่างที่ผมเดินทางเนี่ยก็คือ รถผมเนี่ยยังไม่ทันมีกล้องหน้ารถนะครับ ผมก็เลยเอาโทรศัพท์แฟนเนี่ยถ่ายไว้
อืม
ถ่ายแต่ออกจากลาดกระบังเลยนะครับ ก็ถ่ายยาวๆไปเรื่อยจนถึงคลอง14ผม เหมือนเห็นนะครับระหว่างที่กำลังจะออก เทียบจะออกถนนใหญ่แล้วคือจะถึงคลอง14แล้ว
อ๋อ
ผมสังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งก่อน แต่อยู่ข้างซ้ายมือนะครับ
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยผมขับ ไม่เกิน40 นาทีเพราะว่ามันกำลังจะขึ้นสะพานครับ
อืม
มันต้องชะลอ เพื่อขึ้นสะพาน
ครับ
ตอนแรกอะผมไม่สังเกตว่า เขาเรียกอะไรผมไม่เอะใจหรอกว่ามันเป็นคนยืนอยู่ทำไมอะไรประมาณนั้นเพราะว่าตอนนั้นมันจำได้ประมาณ6 โมงหน่อยๆพี่6 โมงไม่เกิน10 นาที
อ๋อมันก็คือเป็นปกติที่คนอาจจะอยู่ตามข้างทางอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ผมมาเปิดกล้องดู <laughs> ไม่มีใครยืนอยู่พี่
ฮะ
ผมมาเปิดกล้องดู ที่ผมอัดวิดีโอไว้อะมันไม่มีใครยืนอยู่เลย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
แต่ว่าผมก็ ไม่เขาเรียกไม่ตกใจเท่าไหร่เพราะว่า ผมคิดอยู่แล้วแหละว่ามันต้องใช่อยู่แล้วเพราะว่า ตรงนั้นน่ะมันเป็น มันไม่มีบ้านคนเลยนะพี่คือมันเป็นคล้ายๆเหมือน ซ้ายขวาเนี่ยซ้ายเนี่ยเป็นร่องน้ำ
ครับ
ขวาก็เป็นป่านา
อืม
คือมันไม่มีหมู่บ้านคนที่ใครจะมายืนรอรถ ได้แน่นอนเพราะว่าเส้นนี้มันเป็นเส้นทางลัดมันไม่น่าจะมีรถผ่านได้พี่
ครับ
ครับ
อ๋อ
แต่อันนั้นมันไม่ใช่ประเด็นหลักครับ
อ๋อ
ก็คือผมไปถึงบ้านปุ๊บเช้ามาผมก็พักผ่อน แล้วก็นอนไปตกเย็นๆนะพี่แล้วเพื่อนผมก็มาเพราะผมนัดกับเพื่อนไว้ว่าเออเดี๋ยวกลับบ้านไปเจอที่นครนายกนะอะไรอย่างเงี้ย พอทีนี้พอผมตกกลางคืนแล้วประมาณสัก5 โมงเย็น6 โมงเย็นผมก็นั่งกินสังสรรค์กันไปเรื่อยจนถึง2 ทุ่มกว่า แล้วมันเป็นความบังเอิญมากที่แบบว่าที่บ้านผมเนี่ยห้องเต็ม
อืม
คือ ผมไม่รู้ว่าทำไม ญาติพี่น้องถึงไปรวมกันวันนั้นวันเดียว มันก็ทำให้ผมต้องออกไปนอนที่ ข้างนอกก็คือไปหาห้องนอนข้างนอกใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วละแวกที่ บ้านผมเนี่ย ละแวกหมู่บ้านผมเนี่ย ผมจำได้ว่ามันต้องมีบังกะโลอยู่ เป็นรีสอร์ทหรือบังกะโลนี่เดี๋ยวพี่ผม
อ๋อเดี๋ยวนะมดพี่ขออนุญาตนิดเดียวนะมันเสียมารยาทนิดนึงคือมดมีพื้นที่ตรงไหนไหมที่จะแบบว่าหลบจากเสียงน้องหมาได้อะคือตอนเนี้ยเสียงมด กับเสียงน้องหมามันใกล้กันมากพี่ฟังแล้วพี่แยกประสาทลำบากมากเลยตอนเนี้ย
โอ้
มีในห้องหรือมีตรงไหนไหม
แป๊บนึงนะพี่
เออพี่รบกวนจริงๆนะ
มันไม่มีแล้วครับ
จริงเหรอคือตอนเนี้ยเสียงน้องหมามันดังมากมันแบบโอ้โหมันตีกับเสียงมดมากเลยตอนเนี้ย
อ๋อครับ ได้ครับแป๊บนึงนะพี่
ได้รบกวนจริงๆนะคือต้องขออภัยคุณผู้ฟังด้วยนะคือผมเองพยายามจะตั้งใจฟังเรื่องแต่ก็พอกำลังฟังอยู่มันก็มีเสียงน้องหมาแทรกเข้ามาสมาธิก็หลุด
ครับผม
อ๋อต้องรบกวนมดนิดนึง
ครับผมสักครู่นะพี่
ได้ครับยินดีครับในงั้นเดี๋ยวกลายเป็นว่าเรื่องที่มันจะสนุกเนี่ยมันจะไม่สนุกเพราะว่าตั้งแต่ออกมาเนี่ยก็คือเจอผู้หญิงยืนข้างทางแล้วก็มาอยู่ในกล้องบันทึกหน้ารถแต่พอเอามาดู ก็ไม่เห็นแล้วไม่มีแค่เปิดเรื่องมาก็เฮ้ยเจอเรื่องแปลกๆแล้วว่า อ๋อ อยากรู้ว่ามันจะยังไงไง
เงียบยังครับ
โอเคเลยมดเยี่ยม อ่า มาต่อกันเลยเมื่อกี้
ครับ ทีนี้ ผมก็เลยบอกกับเพื่อนว่าเดี๋ยวออกไปนอนข้างนอกใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็เลยขับรถวน แต่ผมจำได้ว่า บังกะโลตรงเนี้ยมันต้องอยู่ตรงนี้แน่นอน ผมก็เลยลองขับขับไป
อ้อ
จนถึงนะครับ แต่ทีเนี้ยผมเตลิดไปแค่ประมาณ เตลิดไปประมาณ100 เมตรผมก็เลยถอยหลังกลับเพราะว่าผมต้องบอกนะครับว่าทางเข้าเนี่ย มันจะเป็นเหมือนป้ายแต่ว่ามันไฟสลัวสลัวแทบถ้าไม่สังเกตจริงมันมองไม่เห็นนะพี่
อืม
โอเคผมก็เลยแบบเข้าไปเพราะว่ามันใกล้ที่สุดแล้วเพราะว่ามันก็ประมาณ 3 ทุ่มกว่าจะ4 ทุ่มแล้ว ผมก็เลย
ครับ
คือง่ายๆคือไม่อยากขับรถไปไกลมาก เพราะว่าเดี๋ยวต้องตื่นเช้ากลับไปบ้านแล้วก็ไปทำบุญวัดหลวงพ่อปากแดงใช่ไหมครับ
อืม
ผมก็เลยโอเคเข้าไป ผมอธิบายกันว่า บังกะโลที่ผมไปนอนเนี่ยก็คือเป็นตัว L นะพี่ ก็คือแล้วเข้าไปปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวา
ครับ
มันมีแค่นั้นเองพี่มันมีห้องไม่กี่ห้องครับ
อ้อเป็นขนาดที่ไม่ใหญ่มาก
ใช่ครับ
อ้อ
แล้วผมจะอธิบายว่าห้องพักที่ผมไปนอนเนี่ย มันจะเป็นเหมือนยกสูงนะพี่
อืม
เหมือนยกสูงขึ้นแล้วก็มีบันไดประมาณ3-4 ขั้นนะครับ
ครับ
แล้วทางเข้าก็จะมีไฟดอดหนึ่งแล้วก็ตรงห้องพักผมหลอดหนึ่งแค่นั้นเองพี่ไฟ คือมืดมากคือมองอะไรไม่เห็นเลยครับ
อืม
แต่ทีนี้ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมา เขาก็ถามว่า เปิดกี่ห้องครับผมก็เลยบอกว่า อ๋อเปิดห้องเดียวได้ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้าผมไปแล้วเขาบอกว่ามาสี่คนน่ะเปิดคนละห้องไม่ดีกว่าเหรออะไรอย่างนี้ครับ ผมก็เลยว่าผมขอได้ไหมพี่เพราะว่าไม่อยากนอนแยกกันอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
เขาก็เลยเอาโอเคสับสินเรียบร้อยก็จ่ายเงินไป500 บาท แล้วทีนี้ระหว่างที่ผมนอนเนี่ย ผมก็เลยเดินไปหาที่ เขายังอยู่เขายังยืนอยู่นะครับผมก็เลยถามว่าพี่
ครับ
ขอผ้าห่มสักผืนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็บอกว่าได้ได้ได้ เพราะว่า ผมต้องบอกก่อนว่าเตียงที่นอนเนี่ย มันเป็นเตียงคู่พี่
อืม
แต่เตียงคู่เนี่ย พอแยกออกมาเนี่ยจะเป็นเตียงเดี่ยวใช่ไหมครับ
ครับ
เตียงหนึ่งเนี่ยจะนอนได้แค่คนเดียวนะพี่
คือขนาดมันไม่ใหญ่
ถ้าจะนอนสองคนใช่ครับถ้านอนสองคนมันต้องเบียดกันนะครับ
อ้อ อ้อ
ผมก็เลยนอนกับแฟนแล้วก็เพื่อนก็นอนกับแฟนคู่หนึ่ง
ครับ
ผมจะบอกลักษณะห้องนะพี่ห้องเนี่ยจะเป็น ข้างหน้าจะเป็นเหมือนพวก ผนังเบาครับแผ่น
อืม
ยิปซัมอ่ะพี่ ส่วนห้องน้ำจะเป็นปูนแล้วก็ กำแพงที่มีบานเกล็ดก็จะเป็นปูนที่เหลือก็จะเป็นผนังเบาหมดเลยครับ
ครับ
พอเปิดเข้าไปในห้องปุ๊บซ้ายมือเป็นห้องน้ำ แล้วก็เป็นเตียงติดเลย
อืม
คือห้องเล็กมากพี่เล็กเล็กสำหรับคนอยู่ได้แค่คนเดียวอะครับ
ครับ
ผมก็ คือด้วยความที่แบบว่าต้องตื่นเช้า6 โมงอะไรเงี้ยก็แต่ว่าผมอะคือคนที่นอนไม่หลับเลยแต่ทุกคนหลับกันหมดเลยครับ
อืม
ผมก็นอนเล่นยัน ตี 2ตี 3จนตี
อืม
4ผมเริ่มรู้สึกว่า เพื่อนผมเนี่ยทำไมมันลุกเดินกินน้ำบ่อยจัง
อืมคือเพื่อนผู้ชาย
ใช่ครับ
อ้อ
แต่ผมบอกว่าเพื่อนผมเป็นคนที่ตัวสูงประมาณ170กว่าเกือบ80ได้ครับ
ครับ
แต่ผมก็ไม่เอะใจ แต่ทีนี้มันบ่อยจนผมรำคาญอ่ะพี่ คือผมนอนเล่นโทรศัพท์อยู่นะครับ ระหว่างที่แบบแสงโทรศัพท์เข้าหาหน้าเราถ้าเรามองไปหลังโทรศัพท์มันจะมืดใช่ไหมพี่
อืม
ผมเห็นว่าเพื่อนผมอ่ะมันสูงประมาณเพดาน
เฮ้ย
คือเดินลุกเดินลุกอย่างเงี้ย เหมือนคนกำลังหิวน้ำอ่ะพี่เดินลุกมาจากขวดน้ำกินเดินลุกคือทั้ง ประมาณสัก5 นาทีได้พี่
คือเห็นว่าเป็นเพื่อนเราเลยเหรอ
เดินลุกอยู่เหมือนกันครับ เป็นเงาผู้ชายพี่คือ ถ้าในห้องก็มีผมกับเพื่อนไปแล้วที่เป็นผู้ชายสองคนใช่ไหมครับ
อ้อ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 
ผมเห็นว่าเป็นเงาผู้ชายแน่นอน
ครับ
แต่ผมสังเกตว่าทำไมมันสูงถึงเพดานเลย ผมก็เลยเอาเท้าอ่ะ
อืม
ไปยันประตูห้องน้ำเพราะว่าผมนอนติดกับหน้าห้องน้ำใช่ไหมพี่
ครับ
ระหว่างเตียงผมกับหน้าห้องน้ำเนี่ยแค่คนเดินเฉพาะความห่างก็ประมาณคนหนึ่งยืนนะครับ
อือหือแคบจริง
คือมันแคบมากใช่พี่
อืม
ผมก็เลยลองเอาเท้ายันเพื่อให้แสงมันกระทบ ผมจะได้มองเห็นเพราะว่าห้องน้ำผมเปิดไฟใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็เห็นเพื่อนผมมานอนคลุมโปงกอดแฟนอยู่ทั้งที่
อุ้ย
ไม่ลุกไม่เดินคือทุกอย่างเป็นภาพปกติที่แบบว่าคนหลับ สนิทมากอะพี่
อ้อ
ผมก็เลย เอ๊ะ ใจเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว ทั้งที่ผมยังไม่นอนนะพี่ผมก็เลยโอเคปิดประตูห้องน้ำมาผมก็เลยเดินออกไปดูบุหรี่ข้างนอกประมาณ เกือบตี 5ได้พี่ ผมเห็นรถคันหนึ่งเป็น วีโก้ จอดอยู่ห้องข้าง
อืม
ซึ่งตอนเข้ามาเนี่ยผมไม่รู้ว่าเข้ามาตอนไหนถ้าคนเข้ามาผมต้องได้ยินเสียงรถใช่ไหมพี่
เออมันต้องมีแสงไฟอะไรสาดมาบ้างแหละ
แต่ ใช่ครับแต่อันนี้ไม่มีเลยมีเฉพาะรถจอดอยู่ข้าง ผมก็เลยเอ๊ะทำไม มีคนเข้ามาแต่ก็ ไม่เห็นได้ยินเสียงรถเลย ผมก็ไม่สนใจผมก็ดูบุหรี่เสร็จแล้วผมก็เข้ามานอนในห้อง มันก็ยังนอนไม่หลับอีก จน เกือบ6 โมงเช้าครับ เพราะว่า6 โมงเช้าเนี่ยผมต้องตื่นแหละแต่ทีนี้ผมหลับนอนไม่หลับแล้วเพราะว่าเห็นอย่างนั้น
อืม
ความ6 โมงเช้าเนี่ย วันนั้นเนี่ยมันยังไม่สว่างมากนะพี่คือมันก็ยังแบบมืดอยู่ครับ มันก็ยังไม่เห็นอะไร ทีนี้พอนอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆยันเกือบ7 โมงเช้า ผมตื่นมาแล้วก็ปลุกทุกคนเพราะว่าต้องออกจากที่นี่แล้วเพราะว่าต้องเดินทาง เชื่อไหมพี่ ผมไปเปิดบานเกล็ดเปิดผ้าบานเกล็ดเพื่อจะรับอากาศใช่ไหมครับ
อ่า
ข้างหลังเป็นป่ารกหมดเลยพี่ เป็นป่าทึบหมดเลยครับ
ฮะ อ๋อ
อันนั้นยังไม่เท่าไหร่พี่ ทุกคนตื่นมาหมดแล้วอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วออกมา โอ้ ผมลุกพี่
ทำไมอ่ะ
บรรยากาศที่นั่นเป็นบังกะโลร้างหมดเลยพี่
เฮ้ย เฮ้ยขนลุก
แล้วไอ้ห้องข้างๆไม่มีรถจอดไม่มีใครอยู่ สภาพ ห้องแต่ละห้องทรุดโทรมพัง โหแบบ สภาพดูไม่ได้พี่
เหรอ อุ้ยขนลุก
ใช่ครับ ทุกคนเลย รีบขึ้นรถหมดเลย ผมว่าทำไงไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกผมก็เลยคิดว่า มันอาจจะไม่ร้างหรอกมั้งเพราะว่าถ้าร้างมันไม่มีคนมารับเงินเราได้หรอก
เออ
ผมก็เลยตัดสินใจว่าพ่อ พ่อเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย จะเพิ่งรีบไปกันนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ถามว่าอย่าเพิ่งรีบไปวัดกันนะ แต่ระหว่างที่ ผมกำลังจะออก ผมเห็นผู้ชายคนที่มาเก็บเงินผมเมื่อคืน อยู่ แต่ว่า ท่อนล่างเขาไม่มีอะพี่
เฮ้ย เขาอยู่ตรงไหน
เขาเรียก ก็คือเขาเหมือนเขาอยู่ในบ้านที่แบบเหมือนบ้านพักสำหรับคนพนักงานใช่ไหมครับ
อ่าอ่าอ่า
ผมเห็นเหมือนเขากำลังทำอะไรอยู่เกี่ยวกับ โอ่งน้ำนี่แหละพี่
อ่า
แต่ว่าท่อนล่างเขาไม่มีครับ
คือไม่ได้มีอะไรบังอยู่
ไม่มีพี่ ก็คือ หน้าบ้านหน้าบ้านพักเนี่ยมันจะมีโอ่งหนึ่งโอ่งเล็กๆอะครับ
อ่าอ่า
เหมือนเขาถือขันแล้วก็ เหมือนแกว่งน้ำเล่นอยู่อะพี่
อ่า
ระหว่างที่ผมกำลังจะออกนะครับ ผมหันไปเห็น
คือเอาง่ายๆว่าเหมือนลอยอยู่ครึ่งตัว
ใช่ครับพี่
เออ แล้วยังไงอ่ะ
พอเห็นผมเห็นนั้นแหละผมรีบเหยียบรถออกไปปุ๊บ พอไปถึงหน้าถนนปุ๊บผมหันกลับมามองพี่ โอ้โหสภาพ ป่าบังป้าย คือทางเข้ามีแต่ป่าพี่
ขนลุกเออ
เท่านั้นแหละผมก็รีบขับรถไปบ้านเลยไปหาพ่อพอผมจอดรถได้ปุ๊บพ่อผมเดินมาถามเป็นไงเมื่อคืนผีหลอกไหม
หืม
พ่อผมถามอย่างนี้
ทำไมอ่ะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าพ่อผมคุยกับแฟนผม พอผมได้ยินคำนี้ผมก็เลยเดินไปอาบน้ำเลยเพราะว่าผมยังไม่อาบน้ำแล้วก็ยังไม่ทันได้นอนเลย แล้วทีนี้แฟนผมมาเล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนนอนอยู่ นอนไม่ได้เลย มีคนเดินทั้งคืนเลยเตียงก็สั่นแต่ผมก็นอนอยู่ในที่แต่ผมไม่มีความรู้สึกว่าเตียงสั่นนะครับ
อ๋อ
แล้วที่พีคไปกว่านั้นพี่ พอผมไปทำบุญเนี่ย ตังค์ที่ผมให้เขาไป500เนี่ยอยู่เหมือนเดิมเลยพี่
คือ ไม่
แบงค์ 500
ได้จ่ายออกไป
ใช่ครับ คือผมเป็นคนจ่ายกับมือแต่ตังค์ที่ผมไปทำบุญเนี่ย
อุ้ย
แบงค์500แบงค์เนี้ยยังอยู่เลยพี่เพราะว่าผมมีเงินอยู่แค่2,500
เออเข้าใจคืออย่างพี่เองอ่ะพี่ก็จะรู้ตลอดว่าเงินในกระเป๋ามีอยู่เท่าไหร่
ผมจำได้เลย ครับ
เออเราก็จะนับมาอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย แล้วยังไงอ่ะ
ผมก็เลยเอาแบงค์500นั้นแหละทำบุญไปกับวัดเลย
เออ
ก็
อุ้ยขนลุก
มันก็จะประมาณนี้อ่ะพี่ที่เหลือผมก็ไปเที่ยวกันแล้วครับเพราะว่าผมจะไม่คิดถ้าเจออะไรผมก็จะไม่คิดมากที่ยิ่งคิดเรายิ่งกังวลพี่
โอ
ผมก็เล้ยปล่อย
อุ้ยขนยังลุกอยู่เลยอ่ะ แล้วเราได้ถามไหมว่าตรงนั้นมัน อะไรยังไงอ่ะ
ผมไม่ได้ถามแต่ว่าพ่อผมบอกว่ามันร้างไปนานแล้วมันไม่มีคนเข้า มันมี โรงแรม บังกะโลนั้นมันมีไม่ถึง5 ห้องนะพี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม อ๋อ แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะ พ่อบอกไหมพ่อรู้เรื่องไหม
พ่อไม่รู้ครับแต่พ่อก็ถามว่าผีหลอกไหมแค่นั้นแหละพี่
คือพ่อรู้ว่าไปนอนตรงนี้ก็คือรู้ว่ามันร้าง
ผมยังไม่รู้เลยว่าพ่อผมรู้ได้ไงว่าผมไปนอนตรงนี้
โอ้ อุ้ยขนลุกอ่ะ คือไม่ยาวแต่ขนลุกเลยอ่ะจังหวะแบบ คือจริงๆแล้วว่า
ผมสั่นตั้งแต่ที่ว่า เปิดประตูออกมาที่กำลังจะกลับที่แบบเป็นเห็นสภาพอะพี่
เออ แล้วแฟนเราอ่ะ
ผมนี่สั่นทั้งตัวเลยครับ
แล้วแฟนเรากับอีกคู่หนึ่งอ่ะไม่ตกใจเหรอ
แฟนผม โอ้โหพี่นั่นน่ะเราทั้งร้องไห้ทั้งอะไรเลยครับ
โอ้โห
เพื่อนผู้หญิงผมอะทั้งร้องไห้ทั้งกอดกันแบบสั่นแบบว่าพามานอนอะไรเนี่ยแบบ เหมือนด่าผมขับรถไปก็ด่าผมไปอย่างเงี้ย
เออเออ คือแล้วตอนลุกออกมาสภาพเตียงสภาพห้องก็คือ ทรุดโทรมหมด
สภาพเตียงเนี่ย
อ๋อ
ใช่ครับทรุดครับแต่ว่าผ้าห่มเนี่ยเป็นผ้าห่มใหม่นะพี่ผ้าห่มที่ผมขอมาก็เป็นผ้าห่มใหม่นะครับ
อ้าว เหรอ
ครับ
แล้วมาจากไหนอ่ะ
อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ขวดน้ำที่เขาให้มาเนี่ย
เออ
เขาให้มาสองขวดแรกใช่ไหมพี่
เออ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 
ผมก็เลยขอเพิ่มอีกสองขวด ไอ้สองขวดเนี่ยคือเป็นขวดเก่ามากเลยพี่ขวดที่สองที่ผมขอมาครับเป็นขวดน้ำเก่าเลยครับ
อืม โอ้โหฟังแล้ว กำลังจะไปนครนายกด้วยแล้วก็ ทีมงานเนี่ยสิ้นเดือนไปนครนายกแล้วก็เหมือนคุยกันว่าจะพักด้วยไง เอาแล้วไอ้พังไม่รอดแน่
ครับ
เออหุยขนลุกเลยอ่ะโอ้โอ้โอ้ดีนะเนี่ยที่บอกให้มดน่ะหนีน้องหมามาก่อนไม่งั้นฟังไม่รู้เรื่องเสียดายแย่เลยอ่ะ
ครับ
เออ แล้วนี่ฟังเดอะช็อคอยู่จากแถวไหนครับ
ลาดกระบังครับพี่
ลาดกระบังเหรอ แล้วฟังอยู่กับใคร
ครับ ผม ปกติผมฟังกับแฟนแต่อันนี้ทุกวันนี้ผมฟังคนเดียวพี่ก็นอนใส่หูฟังฟังคนเดียว
แล้วแฟนอ่ะ แฟนอ่ะ
หลับครับ
อ๋อ
แฟนผมมีเรื่องเล่าเพราะว่าเขาเป็นคนมีเซนส์
เหรอ
ใช่ครับ
เออว่างๆลองแบบคือแล้วแฟนเขากล้าเล่าไหม
ผมไม่กล้าเล่าครับผมก็เลยให้เขาเล่าให้ผมฟัง
เออเออเอองั้นเดี๋ยวให้น้องพังทำดอกจันเอาไว้นะว่าวันหลังเนี่ยมดมีเรื่องอีกแล้วเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปแล้วเราค่อยนัดกันว่ามดสะดวกวันไหนกับใครอะไรยังไงก็ได้นะ
ครับ ครับครับ
ขอบคุณมากจริงๆมดคืนนี้ตื่นขึ้นมาก็ ฝากสวัสดีคุณแฟนแล้วก็บอกคุณแฟน เออมันผ่านไปแล้วนะ <laughs> อย่าไปจำมันนะเรื่องราวแบบเนี้ย เออมันน่ากลัวพี่ยังแบบขนลุกขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ เออนะไงก็ดีแล้วที่ไปทำบุญให้เขาเขาก็จะได้ตามไม่ตามมารบกวนนะ
ครับ
เออขอบคุณมากนะครับคืนนี้มดนะ มีโอกาสได้คุยกันอีกนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับพี่
สนับสนุนโดยเพลมอ อยากสนุกเท่าไหนเพลมอเท่านั้น